ถ้าพี่น้องอยากรู้ภาษาไทยก็เม้นมาเลยพี่น้องเด้อ
นี่ผู้ไทยถึงมันได้นี่
เอาเทิงก็มีผู้ไทยก็มีครบ เราบ้านเฮาก็ได้ทั่ว เราหนักจะเล่าใช่บ่าวไทยอ่ะ <laughs> แกงไก่เจียวข่าพี่น้องเอ้ย ครับฮ้อนๆเนี่ยพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุกูสุคนมื้อนี้ก็พบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมกับแกงไก่บ้านใส่ ใส่ยอดข่าเนาะพี่น้องเนาะใส่นอกข่านั่นก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็หวาย
ใส่หวายน้ำพี่น้อง แล้วก็ใส่ เอาแกงเหมือนแกงหน่อไม้เนาะใส่ข้าวเบื่อใส่อย่างเรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ตำพี่น้องงด ใส่สดน้ำเบิ่งพี่น้องเนาะสดน้ำเนาะพี่น้องหลายคลิปมาแล้ว เอาพี่น้องผักเฮาเด้มีสลัดมีแตงมะเขือพี่น้องเอามาเพราะมันงามไม่ใช่เนาะเนาะสีสันแล้วกินกันน่าจะบ่เข้ากันดอกเบิ่งเลย เอาพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนล
เล่นงานคือเก่า
ฝากกำลังใจสาวในกับพ่อครัวนี่เด้อพี่น้องเด้อเอามากับน้องชายคือเก่ามาลุย ข้าวเหนียวพี่น้อง คลิปนี้ไง บรรยากาศเลิกการเลิกงานคือเก่า มา
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เงา
แกงไก่เชิญโชวายครับ ยอดข่า
ภาษาผู้ไทยกะแกงไก่เชื่อหวายพี่น้อง
อื ม
แกงไก่เชื่อหวายเนาะเชื่อนะเชื่อข้า
มา มากินกัน
แกงไก่เชื่อข้าพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
ครับฮ้อนๆเนี่ยพี่น้อง สุดยอด ไก่ไก่บ้านใช่ไหมน้องเอ้ย แซ่บ
เออ มะเขือกับ
พี่น้องชิ้นไก่ อืม
ความแซ่บ
แซ่บคำเข้ากระโดด
อยู่บ้านอาชีพกินแบบนี้นะพี่น้องเลยกินแบบนี้ละแกงไก่เชียวหวาย แล้วก็เชียวนอค่า
ไก่เชียวคาเชียวหวายแซ่บไปน้องดูแล้วนี่ไง ปัจจุบันได้รู้แล้วไปน้องกัน สุดยอดครับ
อยู่บ้านน่ะเพื่อจะได้กินก็หามื้อหายามก่อน
พอแห้งเนาะ
พอแห้ง หามาเท่าละอย่าง มันไม่มีก็ไปหาซื้อ
นอกจาก เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เฮินเนาะ พวกเขาตอกแขนจะได้กินไก่เท่านึงพี่น้องเอ้ยบ้านเรา เนี่ยหากินง่ายๆพี่น้องเอ้ยบ้านนอก
อาหารหลักๆก็คือหน่อไม้ต้มมัน
ยามนี้ไหมอะ
ขุดอึ่ง ยามนี้
แกงไม้ชูมือยามนี้เนาะ อยากแกงต้มจะต้มแกง โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย
ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อนยังเข้ากัน
ยอดข่านี่ก็ นี่พี่สาวเนาะพี่น้องเอามาจากพูนแต่ว่าเลยไปละ มาจากแต่ว่าเลยไปละพี่น้องเอ้ย มาบ้านเพิ่นก็เอามาเออ ถึง นอกข่า มาแล้วเออ นอกข่าเนาะ
อืม วายกันไม่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ย
มันเดียวอ่ะ
สองโดง ของจื้อ มันคืออยู่บ้านเฮาอยู่บ้านเฮามีมีที่จื้อวายกัน
หาเนาะตัดเอาเนาะ
หาน้ำหน้านั่น อยู่พี่ว่าเอ้ยปะได้กินรถพี่น้องเอ้ย ซื้อเอา
มีลูกโดดอะไรพี่น้องเอ้ย ลองมือดูไป อืม ยาวเลย อยู่บ้านนอกหากินง่ายพี่น้อง อยู่ในเมืองหากินยาก
แซ่บพี่น้องเอ้ย เข้าท่า ยามเลิกงานแรงๆ สดน้ำร้อนสดน้ำร้อนๆ
แนวยอดเนาะ ยอดก็อ่อนๆพี่น้องยอดข่า ร่างพอดีแกง
อยู่พี่มีต้องไปหา เราเอาอยู่ในโรงงาน ซื้อเอาอย่างเดียว
ซื้อก็หายากเลยมันก็มีอ่ะ มันมีแล้วอันนี้
ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเพิ่น ข่าคือเดียวบ่ ภาษาไทย
ยอดข่าเนาะ ภาษาไทยเนี่ยเอิ้นยอดข่าเนาะ ถ้าภาษาลาวนอกข่าเขาเอิ้นนอกข่า ภาษาผู้ไทยนอกข่า บ่แม่นยอดข่าแล้วพี่น้อง ภาษาผู้ไทยนอกข่า นอกข่า
อันแกงอยู่บ้านเฮานั่นน่ะตอนมีแบบนี้เนาะพี่น้อง ลูกหลานทำหมด
ตัดไก่เมื่อกี้ มันน้อยหรือไก่ พันตอนนอกข่าแล้วผู้เฒ่า ถ้า ถ้าตะไคร้ก็ตะไคร้ก็เอิ้นตัวที่คือของมัน ตะไคร้ก็ตัวที่คือเลยพี่น้องไปจับไทย ถ้าพี่น้องอยากรู้ภาษาผู้ไทยเกี่ยวกับ กับหยังก็เม้นมาได้พี่น้องเด้อ อยากจะบอกให้ ถ้าพี่น้องบาง บางคนอาจจะบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ คนลาวคือกันก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องบางครั้งภาษาเนาะ
ผู้ไทยกับผู้ไทยก็มีคือเดียวก็มี
ผู้ไทยกับผู้ไทยหลายแนวพี่น้อง เว้า บ้านนี้เว้าบ้านนี้เมืองงัวแบบนี้ คนละบ้านคนละเมือง ผู้ไทยเนี่ยแต่บ้านพวกเขาอยู่นี่ก็เว้า เว้าแข็งๆครับพี่น้อง เว้าบ่แข็งๆ เว้าบ่ม่วนนะ ถ้าพี่น้องอยากรู้ภาษาผู้ไทยก็เม้นมาเลยพี่น้องเด้อบ่ อยากรู้ภาษาลาวเทิงก็เม้นมาได้ ครบทีมนะ
นี่ผู้ไทยถึงมันได้นี่
ลาวเทิงก็มีผู้ไทยก็มีครบ ลาวก็มี ลาวขี้กวางก็มี
<laughs> นี่ว่าเล่าไม่ได้มีค่อยได้เลยพี่น้องแต่ว่าผู้ไทยนี่โอเค
สุดยอดนะ
ขันท้าว่าไปยันอายพี่น้องนะว่าเล่านะ
บ้านเฮาก็ได้ทั่ว เฮาหนักจะเว้าใช่เว้าไทยอ่ะ
ถ้าว่าเล่าเล่าไปเนี่ยก็เล่าขี้กวาง ว่าภาษาผู้ไทยแค่นี้คำว่าไม่ได้ สำเนียงของเฮาล่ะ
คนที่อยู่จักทางบ้านเนาะหยังก็เขาบอกไอ้พี่น้อง ว่าคือว่าผู้ไทยเนี่ยเขาว่า อย่างว่าอยู่ผู้ไทยก็ยันพี่น้องบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ย บางคนเขาจะบ่ฮู้เนาะภาษาผู้ไทยว่าจังได
หายไปเขาเว้าเขาเว้าเล่านี่กับพี่น้องเองเขาเว้าลืมชาติมาเมืองไทยหืนกัน
คนลาวคนลาวคือกันกับฟัง คนลาวคือกันยังบ่ฮู้ได้พี่น้องภาษาผู้ไทยเนี่ยเนาะคนลาวคือกันเนี่ย คนลาวคนอยู่ในเมืองนี่เขาบ่ฮู้เด้ ลาวว่าผู้ไทยใช่เขาบ่ฮู้
แล้วมึงไปเถอะบักนี่บ้านคอยมันเอื้อนนั้น เล่าไปไปเลย
บ้านลาว
อ่า
ถ้าผู้ไทยแต่อื่นเจิน ส่วนหลายกูมึงเนาะแต่ว่ามัน
อืมกูมึงบัก
ถ้าแต่บ้านไม่บอกไป
ถ้าบ้านเรากับถ้าบ้านนอกมาน่ะเจ้าคอย
แต่บ้านเขาว่า แต่บ้าน
เราเต็ง
บ้านส่วนหลายมันจะเล่า
อืม
ไปเชื่อไปใช้พี่น้อง ถ้าถามกันไปเชื่อไปใช้ เราถามว่ากินข้าวกับเพอ คือกินข้าวกับยังเนาะแต่เรา มันบอก
อืม
ถ้าภาษาไทยก็คือจะกินข้าวกับอะไรอ่ะ มันบอก
เออ
ดีกันได้พี่น้องจักหลายภาษานะ
เพราะว่า บ้านเรามีแต่คนผู้ไทยมาอยู่นี่แล้วเว้าไทยกับเว้าลาวไม่ได้
ไทย
แล้วอยู่กับคนไทยกับคน นั้นแหละก็เว้าได้เด้อพี่น้อง
ไทยพี่น้องเอ้ยมันได้กินข้าวข้าวกับเบอร์ไอชิเลอร์ มาแต่เชื่อ
โอ้แซ่บ หมดหมอเมื่อพี่น้องไอ้นะมึง
กินมากหมดพี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องมักอยากให้เว้าผู้ไทยกับเม้นมันเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเว้าผู้ไทยชุดคลิปเลยก็ได้
อืม หมด
มา เรียบร้อย แกงเต็มคาดไปไงพี่น้องเอ้ยเหมือน เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
แซ่บ
เอาก็จบเพลงกันนี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเจ้ากินไปแซ่บไปในชาแนลฝากถึงใจสาวในกับพ่อผู้ไว้เด้อพี่น้องเด้อเอา ครับสวัสดีสบายดี